ไปค่ะทุกคนวันนี้พาไปตลาดธนบุรีหรือว่าตลาดสนามหลวง2นะคะโดยวันนี้นะคะพลอยจะพาเพื่อนๆนะคะไปที่โซนสัตว์เลี้ยงค่ะบอกเลยนะคะว่าโซนสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นโซนที่ใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากไปหาสัตว์เลี้ยงอะไรบอกเลยว่าที่นี่มีหมดเลยนะคะตั้งแต่น้องนกนะคะทุกคนน้องไก่แบบนี้นะเขาก็จะแบบใส่กรงนะคะแล้วก็มีการขายกันเลยนะก็คือเราเนี่ยสามารถไปเลือกดูได้เลยนะคะหรือว่าใครจะไปแบบน้องตัวน่ารักน่ารักน้องกระต่ายอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนหรือว่าน้องหนูแฮมสเตอร์เนี่ยมีหมดเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยโซนเกี่ยวกับพวกแบบสัตว์น้ำก็มีเหมือนกันนะคะแบบพวกน้องปลานะคะแล้วก็มีปลาหลากหลายชนิดมากทุกคนคือแบบปลาทองปลาตัวเล็กตัวจิ๋วปลาการ์ตูนคือมาหมดแกคือแบบว่าบอกเลยนะคะว่าไปที่เดียวคือแบบ ได้ครบจริงๆนะคะทุกคนนะที่สำคัญนะคะเขาก็ไม่ได้มีแค่น้องสัตว์นะคะที่แบบมีชีวิตอย่างเดียวนะพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์ทั้งหมดนะคะมีหมดเลยนะคะน้องหมาน้องแมวนะคะอุปกรณ์นกแบบทุกอย่างอะทุกคนคือที่เนี่ยหาอุปกรณ์ทุกอย่างได้เลยนะคะแล้วก็มีขายอาหารคือแบบบอกเลยว่าไปที่เดียวเนี่ยได้ของเกี่ยวกับน้องสัตว์เลี้ยงเนี่ยครบทุกอย่างเลยนะคะโดยบรรยากาศวันนี้นะคะภายในตลาดสนามหลวง2นะคะในโซนสัตว์เลี้ยงจะเป็นยังไงบ้างนะคะมีอะไรบ้างวันนี้เนี่ยพลอยก็เก็บบรรยากาศเก็บฟุตมาให้ดูแล้วนะคะก็เดี๋ยวทิ้งฟุตให้ดูกันแบบยาวๆเลยนะคะใครที่เห็นจากคลิปนี้แล้วแบบเฮ้ยสนใจฉันอยากหาสัตว์เลี้ยงนะคะบอกเลยว่าสนามหลวง2คือแนะนำมากๆเลยนะคะทุกคนนะตลาดธนบุรีสนามหลวง2นะคะโดยโซนนี้นะคะเขาก็จะเริ่มเปิดกันตั้งแต่ประมาณช่วง9โมงถึง6โมงนะคะทุกคนนะใครไปนะคะก็แนะนำว่าให้ไปเวลานี้นะคะก็เปิดทุกวันเลยนะคะทุกคนนะแนะนำว่าไปได้เลยค่ะทุกคนที่ตลาดสนามหลวง2ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
เป็นอะไรตัว50ครับ
ตายแน่หรือ
ไปดูซุ้มดอกไม้แล้วก่อนไหม
เพราะว่า
จะไปดูซุ้มดอกไม้ก่อนไหม
เออ
ไปดูปะ
ก็เดี๋ยวมึงพามาดูเลยมึงพามาดู
พวกนี้